ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นผลงานของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ ค่ะ ที่สำคัญคือใช้เวลาในการสร้างไม่นานผ่านการพิมพ์ข้อความของเราเท่านั้น นั่นหมายความว่าต่อให้เราไม่ได้มีความรู้ด้านการวาดภาพหรือว่ากราฟิกเนี่ย ก็สามารถสร้างผลงานที่สวยงามแบบนี้ออกมาได้ผ่านการพิมพ์ข้อความเท่านั้นเอง แล้ว เอ ไอ ตัวนี้คืออะไรใช้งานยากไหม เดี๋ยววันนี้เบนจะมาอธิบายให้ฟังกันค่ะ เอ ไอ วาดภาพที่กำลังเป็นกระแสอยู่นี้นะคะ มีชื่อว่า Midjourney ค่ะ เขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมา สร้างโดยเดวิด โฮลต์อดีตนักวิจัยด้านประสาทวิทยาของ NASA ความเจ๋งของ Midjourney คือเขามีพนักงานแค่ สิบเอ็ด คนเท่านั้นค่ะ ซึ่งคอนเซปต์ของพวกเขาคือต้องการสำรวจแนวความคิดใหม่ๆ ในจินตนาการของมนุษย์พูดง่ายๆก็คือเดวิด โฮลต์ต้องการทำลายกำแพงของจินตนาการด้วยการตั้งคำถามว่า ถ้าเราสามารถใช้ภาษาสร้างงานศิลปะได้ จินตนาการของมนุษย์จะไปได้ไกลแค่ไหนค่ะ ซึ่งแนวความคิดนี้ก็สอดคล้องไปกับหลักการสร้างภาพของ Midjourney เดี๋ยวมันจะลองสร้างภาพให้ดูค่ะ วิธีการก็คือเราเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มิดเจอร์นี ดอท คอม นะคะ แล้วก็คลิก Join the Beta เข้าร่วม Discord ใน Channel Midjourney แล้วก็เลือกเข้าห้องที่มีคำว่า Newbie นำหน้าค่ะ หลังจากนั้นเพิ่มเครื่องหมาย slash หรือว่าเครื่องหมายทับนะคะ ลงไปในช่องแบบยังไม่ต้องกดส่งข้อความค่ะ แล้วก็เลือกเมนู Image Prompt หลังจากนั้นพิมพ์คำหรือว่าประโยคที่เราต้องการลงไป เดี๋ยวในวันนี้มันจะลองพิมพ์ชื่อรายการลงไปค่ะ นั่นคือแบไต๋ เจ็ด เอช ดี นั่นเอง แล้วเราก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ใช้เวลาไม่นาน เอ ไอ ก็จะค่อยๆ ประมวลผลภาพให้เราออกมาเห็นแบบนี้ค่ะ ภาพที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนภาพหมีนะคะ คือน่าจะเป็นที่ เอ ไอ เนี่ยจับคำว่า bear ซึ่งแปลว่าหมีค่ะ ส่วนสีสันอื่นๆเป็นก็ยังตีความไม่ออกเหมือนกันค่ะ ซึ่งเขาก็จะสร้างให้เราได้ทั้งหมด สี่ ภาพในการสร้าง หนึ่ง ครั้งค่ะ แต่นี่ก็เป็นคำสั่งพื้นฐานเท่านั้นนะคะ ถ้าเราพิมพ์keyword ที่มีความละเอียดแล้วก็ซับซ้อนมากกว่านี้ เราก็จะได้ภาพที่สวยงามและก็สร้างสรรค์กว่านี้อีกค่ะ จริงๆ แล้ว เอ ไอ วาดภาพตามข้อความก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็มี DALL-E Imagen หรือว่า Craiyon แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ Midjourney แตกต่างแล้วก็เป็นกระแสมากๆ คือสไตล์ภาพค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ Midjourney ได้รับคำสั่งจากข้อความต่างๆ แล้ว เขาก็จะดึงข้อมูลมากมายมหาศาลบนโลกออนไลน์เพื่อใช้อ้างอิงในการสร้างภาพค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ของการสร้างภาพเนี่ยได้ภาพที่มีสไตล์มากๆ ทั้งลายเส้น การลงสีแล้วก็การสร้างสรรค์คือมันเหมือนกับว่าถูกทำขึ้นโดยมนุษย์จริง ๆ ที่เป็นจิตรกรหรือว่าศิลปินระดับโลกเลยค่ะ และเพราะความสมจริงเนี่ยแหละค่ะเลยทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายในวงการศิลปะ โดยเฉพาะการตั้งคำถามว่าถ้า เอ ไอ สามารถวาดภาพได้สวยขนาดนี้ แล้วศิลปินจริงๆเนี่ยยังมีความจำเป็นอยู่ไหม แล้วคุณค่าทางความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เนี่ยจะถูกลดทอนไหมถ้าเรานำ เอ ไอ เนี่ยมาสร้างสรรค์ผลงานได้ขนาดนี้ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเห็นด้วยนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ คนเขาก็คิดว่าการนำ เอ ไอ มาวาดภาพเนี่ยเป็นแค่ความหวือหวานำมาใช้ได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยงานศิลปะถ้าจะให้ปิดจบงานจริง ๆ ก็ต้องใช้ความคิดมนุษย์เป็นคนปิดจบงานอยู่ดีค่ะ แต่ถ้าอยากรู้ว่า Midjourney สร้างสรรค์ภาพได้มากขนาดไหน เบนแนะนำให้เข้าไปดูในกลุ่ม Facebook Midjourney Thailand ค่ะ จะเห็นความอลังการทางความคิดของ เอ ไอ และก็คนไทยเลยค่ะ ปัจจุบัน Midjourney ก็ยังเปิดให้ใช้งานได้ฟรีนะคะ แต่ว่ามีจำนวนจำกัดค่ะ ถ้าใครอยากจะสร้างรูปเพิ่มเนี่ย ก็ต้องเสียค่าบริการแบบรายเดือนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่า Midjourney เนี่ยเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในวงการศิลปะเลยนะคะ ใครอยากลองเล่นเนี่ยก็เข้าไปเล่นได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มิดเจอร์นี ดอท คอม ใครได้รูปยังไงเอามาแบ่งกันด้วยนะคะ และนี่คือแบไต๋ไอทีในวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ